กลับมาในช่วงวัตถุดิบเช่นเคยครับวันนี้เรามาดูเรื่องปูกันนะครับวันนี้ผมมีปูมาดู2อย่างครับปูม้า ปูทะเลครับ ปูม้าเนี่ยง่ายๆดูก่อนว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงก่อนลักษณะของกระดองสีกระดองผิดกันนะครับตัวผู้ก็จะเป็นสีน้ำเงินตัวเมียจะอมสีเหลืองหน่อยนะครับตัวผู้ก็ส่วนมากแล้วจะเป็นปูเนื้อซะมากกว่านะครับไม่มีไข่เพราะว่าตัวเมียจะเป็นไข่แล้วก็เนื้อจะน้อยหน่อยเพราะฉะนั้นกล้ามตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียนะครับมาดูด้านหลังเราจะรู้ไงตัวผู้ตัวเมียก็ดูที่ฝาหลังตรงนี้ครับฝาหลังเรียวเล็กอย่างนี้ก็เป็นตัวผู้หมดนะครับตัวเมียก็จะอวบแล้วก็แบนใหญ่อย่างนี้นะครับก็เป็นตัวเมียเพื่อสำหรับที่เขามีบริเวณที่จะท้องอยู่ที่นี่นะครับก็นี่คือตัวเมียเพราะฉะนั้นปูม้าปูทะเลเนี่ยง่ายก็คือไม่ย่างก็นึ่งนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติได้ปูมาเนี่ยยิ่งได้เป็นๆก็ยิ่งดีนะครับนึ่งทั้งเป็นๆได้เลยถ้าเราทิ้งเอาไว้ปูทิ้งมันก็จะตายแล้วก็หรือว่าจะเลี้ยงไว้ในตู้ก็แล้วแต่ถ้าเราเลี้ยงไว้ไม่ได้อาหารเนี่ยไม่ใช่ธรรมชาติจริงเนี่ยเนื้อของเขาก็จะคลายน้ำออกเรียกว่าปูโพกก็จะไม่ได้เนื้อเลย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการปูที่เป็นปูนึ่งที่สดแล้วเราเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยแล้วเราจะต้องขายปูเนี่ยก็มีทางเดียวที่ทำได้ก็คือปูได้มาสดๆนึ่งเลยนะครับนึ่งสุกไว้ก่อนแล้วจากนั้นเสร็จก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็น4องศาพอถึงเวลาอยากจะขายลูกค้าเป็นปูนึ่งก็เอาปูที่4องศานี่แหละ ลงมาต้มในน้ำให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เสิร์ฟก็จะได้ปูที่สดแล้วเนื้อเต็มไม่โพกนะครับแต่ถ้าเราทิ้งปูเป็นๆเอาไว้ แล้วก็ไม่ทำอะไรเนี่ยแป๊บเดียวครับวันหนึ่งก็เนื้อหายหมดแล้ว ทีนี้เวลาเราดูสดเนี่ยสดก็คือใสสีธรรมชาตินะครับขาครบไม่ว่าจะเป็นกันเชียงขาทั้งหมดนะครับก้ามยังอยู่ครบเวลาสมมติไม่สดเนี่ยมันก็จะลุ่ยหักหลุดนะครับมันก็จะหลุดลงไปธรรมชาติเปิดออกมาแล้วอย่างนี้ก็ ยังสดใส นะครับแล้วเวลาเราเอาไปปรุงอาหารเนี่ยก็แกะนมนี่ออกก่อน เราก็เรียกว่านมนะครับนมปูก็แกะตรงนี้ออกก่อนแล้วเราก็ถ้าเป็นปูนึ่งก็บิธรรมดาอย่างเงี้ยครับ นึ่งสุกแล้วก็บิดอย่างนี้เลยนะครับถ้าต้มสุกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่า กันเชียงตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีเนื้อที่สุดถ้าแยกมานี้ก็ราคาแพงมากที่สุดคือกันเชียงปูเนี่ยครับแล้วก็พวกก้ามมันจะมีก้ามที่เป็น2ช่วงของก้ามปูก้ามนี้เรียกว่าก้ามอ่อน ก้ามนี้เรียกว่าก้ามหนีบก้ามหนีบเนี่ยมันจะมีเรียกว่าเหมือนกับกระดูกมันแทรกอยู่เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีแผ่นกระดูกอยู่ตรงนี้นะครับส่วนก้ามอ่อนไม่มีกระดูกเลยมีแต่เนื้ออย่างเดียวซื้อกันเชียงปูหรือซื้อก้ามอ่อนมาทำข้าวผัดปูผัดปูผงกะหรี่พวกนี้เอาอันนี้ดีกว่านะครับส่วนก้ามหนีบเอาไว้เฉยๆสวยๆกินเล่นๆนะครับ มาดูปูทะเลกันครับเหมือนกันครับปูทะเลก็จะมีตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันถ้าปูมาแบบถูกมัดอย่างนี้แล้วเราต้องการทำให้สุกโดยการต้มถ้าเขายังมีชีวิตอยู่นะครับก็อย่าไปแกะเขาเดี๋ยวอันตรายมันหนีบเอาก็ใส่ไปได้เลยต้มทั้งหมดแล้วค่อยแกะเอานะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปแกะซะก่อนแล้วจับปูเนี่ยมันพร้อมที่จะหนีบได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวผู้เหมือนเดิมครับตัวผู้เราก็จะเป็น ฝาล่างที่ปิดเนี่ยเล็กตัวเมียก็จะป้านใหญ่นะครับก็เลือกเอาตัวเมียก็จะมีไข่ตัวผู้ก็เป็นมันแล้วก็กล้ามใหญ่นะครับทีนี้เราลองดูว่า เราจะทำก้ามปูให้ เหมือนกับก้ามปูทอดก้ามปูนึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ทานแล้วง่ายๆอย่างนี้อาจจะยากหน่อยเวลาสุกแล้วต้องแกะกันยุ่งเหยิง ในครัวเราก็ ที่แกะง่ายแล้วตีแล้วมันแยกออกจากกันแบบนี้เพราะว่าเขาโดนความเย็นนะครับปูสดมากเนี่ยพอเราใส่ไปในน้ำแข็งที่มีน้ำเย็นอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้เนื้อปูร่อนออกจากกระดองง่ายขึ้น เราจะเอาก้ามปูแล้วก็สอดเนื้อที่แกะเนื้อจากตัวปูทำให้ก้ามปูใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาเนื้อทั้งหมดที่อยู่ที่ก้ามกับตัวเนี่ย ใส่ลงไป โอเค เราก็ เราเห็นกระดูกตรงกลางเขาอยู่แล้วเปิดช่องแล้ว แล้วก็เนื้อปูที่เราถอดได้จากเมื่อกี้เนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนก้ามปูเราอ้วนอวบ นะครับอ้วนอวบ ต้องอธิบายท่านผู้ชมดูว่าเมื่อกี้เราเห็นปูเนี่ยกำลังมีตายังดิ้นไปดิ้นมาได้ต้องมัดก้ามเอาไว้ไม่เดี๋ยวเขาจะหนีบเราแต่ปรากฏว่าเวลาเราทำเขาตายแล้วแล้วเราทำสดอย่างนี้เนื้อเขาเหี่ยวอย่างนี้หมดเลย ก็นั่นหมายความว่าปูเป็นไม่ใช่ปูที่สดเสมอไปนะครับสดในที่นี้ก็คือว่าไม่ใช่ปูที่มาจากทะเลโดยตรงหรือจับมาจากที่เขาอยู่โดยตรงเนี่ยถ้าเราเอามาอยู่โดยที่มัดเขาไว้หลายๆวันเนี่ยเนื้อก็จะ แห้งไปทุกๆวัน แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับยิ่งนานวันมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นน้ำหมดเพราะฉะนั้นปูถ้าได้มาแล้วเหมือนปูม้าแหละครับได้มาแล้วทำสุกแล้วก็เก็บเอาไว้ทั้งสุกๆเราจะได้ปูที่เนื้อหวานแล้วก็สดแต่ถ้าปูที่เป็นปูทะเลให้เลือกปูที่มีน้ำหนักมากๆที่สุดแล้วก็ถามเขาเลยครับว่าเป็นปูที่จับมาวันนี้เลยหรือเปล่าหรือจับมาแล้วกี่วันเพราะที่อยู่นานวันโดนมัดนานวันมากเนี่ยราคาก็จะถูกลงน้ำหนักก็จะเบาลงแต่ปูยังมีชีวิตอยู่นะครับ ปูก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวแบบนี้อยู่เยอะแยะไปหมดท่านผู้ชมก็เอาเทคนิคแบบนี้เอาไปใช้แล้วก็ไปเลือกดูนะครับว่าควรจะใช้ปูยังไงเลือกแบบไหนนะครับช่วงหน้าท่านผู้ชมอย่า เปลี่ยนช่องไปไหนนะครับดูว่าปูสดเป็นยังไงแล้วก็ทำแล้วออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนในช่วงที่ผมปรุงอาหาร ปูกับแขกรับเชิญในช่วงหน้าครับแต่ช่วงนี้เราไปพักมอบโชคกับช่วงมังกรคู่แจกโชคกันก่อนครับ ช่วงมังกรคู่แจกโชคสนับสนุนโดยบริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชน 60 ปีคุณค่าที่อยู่คู่สังคมไทย
สวัสดีครับผมและนี่คือช่วงมังกรคู่แจกโชคกับผมเอ็ดดี้เฮงครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ ตลาดใหญ่ลำลูกกา วันนี้ครับมาหาผู้โชคดีสองท่านจะเป็นใครมาดูเลยครับผมเปิดเลยครับใครมีคำว่ามังกรคู่ครับเอามาหาผมครับและนี่ครับคือสองท่านผู้โชคดีของเราในวันนี้แต่ว่าวันนี้ครับจะแข่งขันเกมอะไรต้องไปเลือกแผ่นป้ายกันนะครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับ
ป้าเดือนค่ะ
ให้ป้ายแล้วแก่เลย
สันครับผม
อยู่กับพี่เดือนแล้วก็พี่สันนะครับผมนี่ครับมาเลือกแผ่นป้ายกันดีกว่ามี2ป้ายให้เลือกนะครับคือก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ตรามังกรคู่กับวุ้นเส้นตรามังกรคู่ครับจะเลือกป้ายไหนดีครับผมแล้วนี้ครับเกมที่จะแข่งก็คือเกมจิ๊กซอว์มังกรคู่
กติกาการแข่งขันเกมจิ๊กซอว์มังกรคู่ ให้ผู้แข่งขันสองท่าน แข่งกันต่อจิ๊กซอว์ให้ตรงตามรูปแบบที่กำหนดไว้ ผู้แข่งขันท่านใดต่อได้ทำถูกต้องและรวดเร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป
และนี่ผมคือจิ๊กซอว์มังกรคู่นะครับนี่ครับให้ดูกันก่อนนะฮะอันนี้คือที่ถูกต้องนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะพี่เดือนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พี่สันพร้อมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว อะไรครับเร็ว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  มาตรวจกันดีกว่านะฮะของพี่สันนะฮะมังกรคู่อยู่ข้างบนไม่ถูกนะฮะเอามาดูของนะฮะพี่เดือนบ้างถูกไหมครับถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
จริงเปล่า
จริงค่ะมั่นใจค่ะ
มั่นใจไหม มั่นใจก็ชนะไปเลยเก่งแบบนี้ครับก็ไปมอบของขวัญของรางวัลกันเลยครับ เอาละครับมอบให้กับพี่สันนะครับเป็นรองชนะเลิศในวันนี้นะฮะรับไปเลยครับของขวัญมูลค่า 1,000 บาทจากมังกรคู่ครับพร้อมกับ gift set ชุดใหญ่จากมังกรคู่ครับพี่เดือนครับรับไปเลยของขวัญมูลค่า 3,000 บาทจากมังกรคู่ครับพร้อมกับ gift set จากมังกรคู่ครับวันนี้ครับเวลาหมดแล้วครับขอบคุณครับสถานที่นะครับตลาดใหญ่ลำลูกกาคลอง7ครับผมขอบคุณครับ